ค่ะเช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่สามแล้วที่เรามา survey สิงคโปร์วันนี้เป็นวันที่เราแบบฟรีเราจะไปทำทุกอย่างด้วยตัวเองตามแบบมาตรฐานของเราใช่เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะเจออะไรบ้างนะแต่ว่ามันต้องสนุกแน่ๆเลยการเริ่มต้นก็คือฝนตกแล้วเนี่ยเออ
เราจะไปผจญภัย อืมฝนไม่เป็นอุปสรรคของเราค่ะเออแล้ววันนี้ชุดเราพร้อมมากค่ะลุย
เออ ไปค่ะไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อนะคะเราจะไปหัวลำ
เอ้า เหรอมันไม่ได้ไปแล้วนะ
อีบ้าไม่ใช่วันนี้เดี๋ยวเราจะนะเรามาอยู่ตรงนี้เราจะส่งตัวแทนไปซื้อตั๋วแล้ว
เริ่มเลย ค่ะเรามีตัวแทนฮะ
มาดูกันว่ามันจะซื้อตั๋วสำเร็จหรือเปล่า
เออ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีโดบิโกกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปจุดท่องเที่ยวใหม่ที่เป็นแลนด์มาร์คของเราตามมาเลย
ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาที่ฟอร์ตคันนิงอ่ะมันจะมี
ใช่
จุดถ่ายรูปที่เป็น signature ของที่นี่ไม่ใช่เว้ยเขาเรียกว่าอุโมงค์ต้นไม้ซึ่งตรงอุโมงค์ต้นไม้เนี่ยเป็นจุดเช็คอินที่คนจะต้องมาเหมือนมันเพิ่งจะฮอตฮิตนะเอาจริงๆอ่ะ
ปากปล่องภูเขาไฟปะ อ๋อไม่ใช่ อ๋อ มันมีมานานแล้วแหละเพราะดูแล้วมันเก่านะน่าจะมีคนถ่ายรูปแล้วแบบสวย
เออ เออก็เลยเอาไป
ก็เลยมีคนอยากมาตามรอย
ใช่อันนี้เลยกลายเป็นจุดเป็นจุดเช็คอินใหม่ของสิงคโปร์ซึ่งเดี๋ยวเราอ่ะจะพาลูกค้ามาถ่ายรูปตรงนี้ด้วย
เราก็ไม่พลาดไง เออ คือ feel like ปากปล่องภูเขาไฟค่ะ
เอาจริงเขาแนะนำนะว่ามาตรงนี้ต้องแบบเจ็ดโมงแปดโมงเช้าคนจะไม่เยอะ โอ้โห จริงๆอ่ะไม่ได้มาเที่ยวนะอันนี้มาทำงานเพื่องานล้วนๆเออ
ค่ะพักผ่อนเลยค่ะกว่าจะได้ออกนะสิบโมงกว่ายังคิดอยู่เลยไม่นอนอยู่บ้านวะ
โอ้ย
เออ
และตอนนี้ค่ะในที่สุดนะคะความฝันของเราก็เป็นจริงนะคะได้เข้ามานั่งในร้านพร้อมกับติ่มซำที่อยู่ตรงหน้าแล้วจ้ะวันนี้มีเมนูแบบอลังการบ้านบึ้มเยอะมากสั่งมาอย่างละนิดละหน่อยจะได้กินหลายๆอย่างเนาะ
ค่ะอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ
สั่งมาอย่างละนิดละหน่อย
ไม่ว่าจะเป็นขนมจีบซึ่งขนมจีบที่นี่นะมีขนมจีบแบบหมาล่าด้วยเอ้อ
โอ ชาลิ้นแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วก็มีบะหมี่มีโจ๊กฮะเก๋านะฮะมีหมูซี่โครงหมูเต้าซี่มีเกี๊ยวทอดมีข้าวหน้าหมูแดง
โอ้โห เออไก่ทอด
ขาไก่เออปากก็ถึงเวลาที่เราจะมากินกันแล้วนะคะว่ามันจะอร่อยสมคำล่ำลือไหมไปจ้ะลุยจ้ะ
เริ่มเลย อยากได้ข้าวเหนียวอ่ะ อร่อยอ่ะ
จะบอกว่าหลังจากไปลองนั่ง Sky Helix แล้วลงมานะคะ คือฉ่ำมากแล้วก็เลิศมาก เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ควรมา คือพอขึ้นไปอ่ะมันจะดูเหมือนเสียว แต่จริง ๆ แล้วเสียวมาก <laughs> ก็คือดีอ่ะ มันจะขึ้นไปแล้วก็มันก็จะหมุน ค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุนนะคะ แนะนำว่าเมื่อขึ้นไปอย่ามองข้างล่าง ให้มองรอบๆข้างๆ คือสวยมาก แล้วคือมันไม่มีอะไรบดบังสายตาเราเลย ไม่มีอะไรบังเลย คือเราเห็นทุกอย่างแบบ สามร้อยหกสิบ องศา อยากบอกว่าคุ้มจริงๆ ต้องมาและที่สำคัญต้องมากับอ้วนผอมจอมเที่ยวด้วยค่ะ เพราะว่าใครที่มาเที่ยวสิงคโปร์กับเรานะคะ เราจะพามานั่ง Sky Helix แน่นอน เดี๋ยวไป Universal กันต่อจ้ะ ดูสภาพเราตอนนี้นะคะ หลังจากที่รอนแรมกันมาตั้งแต่เช้า เพิ่งจะมาถึงตอนนี้สี่โมงเย็นยังไม่ได้เล่นอะไรในสวนสนุกเลยแต่คือเหงื่อเต็มร่างนะจ๊ะ และที่สำคัญคือ
อ่ะเดี๋ยวไปอาบน้ำในสวนสนุกดีไหม
ที่สำคัญคือสวนสนุกปิดทุ่มหนึ่งนะจ๊ะ มาถึงตอนกี่โมงสี่โมงเย็นมีเวลาสามชั่วโมงทำอะไรได้บ้างก่อน
ไม่เป็นไร สามารถเลย
งั้นไปข้างในเลยจะได้แบบ
ชะโงกเลย Universal Studio Singapore Let's go
ปกตินะเวลาเรามาสวนสนุกระดับโลกแบบเนี้ยคนมันจะแบบเป็นแสนมากๆ แต่วันนี้มีคนที่อยู่ในเนี้ยดูๆแล้วน่าจะไม่ไม่ถึงห้าร้อยคน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเข้ามาเหลือเวลาสามชั่วโมง
นะ
ปรากฏว่าได้เล่นครบทุกอย่างเลย
ครบมากอิ่มฉ่ำถ่ายรูป
เออแล้วก็ไม่ต้องรออะไรเลยใช่ปังมากดีมาก เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกิน เนื่องจากตอนนี้ทุกอย่างกำลังจะปิดหมดแล้วจ้ะเดี๋ยวเราจะข้ามกลับไปที่เกาะใหญ่เออ
เกาะสิงคโปร์นะฮะ
ใช่แล้วไปหาอะไรกินกันไปหิวละไป
ไปค่ะ
ก็วันนี้นะคะเป็นวันที่ยาวนานมาก และเป็นวันที่เราไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสิงคโปร์มันจะแบบผู้คนมันจะทะลักทลายขนาดนี้ ออกมาทำอะไรกันเยอะแยะมากประชาชน พอเราเข้าห้างเพื่อจะหาของกินน่ะ
โอ้โหคิวยาวมาก
คือทุกร้านประมาณสองร้อยคิวอะค่ะ บางร้าน peak ๆนี่คือรอคิวหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีคือสองชั่วโมง คือรอคิวนานกว่าเครื่องเล่นใน Universal ไปแล้วอะ
อ่าเครื่องเล่นนี่ห้านาทีพอค่ะ
เออท้ายที่สุดค่ะ เรากลับมาบ้านเกิดถิ่นเก่าของเราค่ะ และที่นี่คือฮอกไกโดราเมนจ้ะเออเป็นร้านเดียวด้วยจ้ะที่ตอนนี้เปิดรับพวกเรา
เออ
เพราะห้างจะปิดแล้ว
ซีทเขาเยอะด้วย
เออแต่เป็นวันที่สนุกมากเลยเนาะคือเหนื่อยมากหิวมากสนุกมาก
สนุกวันนี้
และตอนนี้ราเมนต่างๆนั้นอยู่ต่อหน้าเราแล้ว ดังนั้นเราก็จะขอลาทุกคนไปกินราเมนกันเลย
ว้าว เริ่มเลยค่ะ
ไปจ้ะ จ้าและตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะต้องจากลาที่นี่ไปแล้วค่ะ และก่อนจะจากลากันไปนะคะ เราก็ต้องไปปริ้น นี่จ้ะ Thailand Pass นะคะ ซึ่งเป็น คิว อาร์ Code เพื่อที่จะกลับเข้าประเทศ แล้วก็ใบจองโรงแรมต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปเที่ยวกันต่อนะจ๊ะ สิงคโปร์รอเราอยู่จ้ะ บ๊ายบาย และดูแต่ละคน ดูแต่ละคนแต่งตัว ไป โอเค ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่อีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นที่ที่เราไม่เคยมาเลย และเป็นครั้งแรกที่เราได้รู้ว่ามันมีพื้นที่แบบนี้ในสิงคโปร์ด้วย จุดที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าฮาจีเลน แล้วก็อยู่ในย่านกำปงกลัม ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย area แถวเนี้ยเป็นพื้นที่ของเอ่อเป็นชุมชนของชาวมาเลเซียนะคะ แล้วก็เขาก็ทำมาค้าขายกันรวมถึงตึกรามบ้านช่องต่างๆ ที่เนี่ยถ้าเราสังเกตนะ มันก็จะมีความเป็นมาเลเซียมากๆ จะมีความคล้ายกับแถบปีนังมาลากานะคะ บ้านเรือนก็จะเป็นสไตล์นี้เลย แล้วก็แถบนี้เนี่ยนะคะ ปัจจุบันกลายเป็นพื้นที่ที่เขาใช้ทำธุรกิจนะคะทำมาหากินหลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็มี street art ที่สวยมาก ระหว่างทางที่เราเดินนะ ถ้าใครมาเช้า ๆ นะ ก็สามารถมาถ่ายรูปกับ street art แล้วก็บ้านเรือนสีสันสดใสได้ แต่ว่าถ้ามาตอนกลางคืน ย่านนี้ก็จะคึกคัก จุดเนี้ยเป็นอีกหนึ่งจุดที่ควรค่าแก่การมาเช็คอินเมื่อมาเยือนสิงคโปร์ จะบอกว่าบรรยากาศดีมากแล้วเราก็แบบเออไม่เคยรู้มาก่อนว่าในสิงคโปร์มีมุมลับๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ด้วย แล้วเดี๋ยวจากตรงนี้นะคะ ไปสุลต่านมอสเดี๋ยวเราจะไปย่านนั้นกันต่อนะคะคึกคักแน่นอน ไปจ้ะ
น้ำมันกะดีจะมากะปยาสุกนามานา
คึกคักแน่นอน
หนูต้องใช้เดียวผ่านนะลูกร้องไม่ได้แบบเมื่อกี้แล้วนะ
ค่ะและตอนนี้ค่ะทุกอย่างที่เราตั้งใจไว้นะคะ ได้มาอยู่ข้างหน้าของพวกเราแล้วเรียบร้อยค่ะ และนี่คือบักกุเตะจากซ่องฟ้าค่ะ นอกจากเมนูบักกุเตะแล้วนะคะ วันนี้เราสั่งขาหมูนะจ๊ะ สั่งหมูสามชั้นนะแล้วก็มีผักดอง แล้วก็มีปลาท่องโกแล้วก็มีถั่วด้วยจ้ะซึ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เป็นของที่แบบทานเขาแบบเขาบอกว่าเป็นเครื่องเคียงเออสำหรับในการทานบักกุเตะนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันเนี้ยเราก็จะมาชิมกันนะจ๊ะว่าน้ำซุปของเขาจะเป็นยังไงบ้างอ่า
Hola ตอนนี้นะครับจะบอกว่าอิ่มมากเลยเพราะว่าเราเพิ่งกินบักกุเตไปจะบอกว่ากินหมูไปชิ้นเดียวแต่ว่ากินซดน้ำไปเยอะมากเลยตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันครับพี่มอส
เรากำลังจะไปสนามบินค่ะ
เข้าสนามบินแล้วเหรอ
ไม่อยากกลับเลย
<laughs> ยังเหลือเที่ยวอีกสองที่ที่สนามบินก็คืออะไรบ้างเราจะไปทำอะไรบ้างคะที่สนามบินจริงๆแล้วเราต้องเข้า Terminal สามก่อนครับแต่ว่าเรายังไม่ไป Terminal สามเราจะไปอีก Terminal หนึ่งก่อนเพราะว่าเราจะไปดูน้ำพุ เอ้ยน้ำตกสิไม่ใช่น้ำพุ
น้ำตกค่ะ
<laughs> ซึ่งใครมาที่สนามบินชางฮีแล้วต้องไปเพราะว่าถ้าคุณไม่ไปถือว่าคุณ
ไม่ได้ไป
มา ฮะ
ไม่ได้ไปไง
ถ้าคุณไม่ไปคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นไปเลย
ก็ถือว่าไม่ได้ไป ค่ะและตอนนี้นะคะจุดสุดท้ายของทริปนี้ก็คืออยู่ใน airport นะคะที่นี่คือชางฮี Airport นะคะสิงคโปร์ ก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องกลับบ้านจะบอกว่าในสนามบินที่สิงคโปร์เนี่ยมันมีอะไรให้เราว้าวอยู่ตลอดเวลาและตอนนี้
สมแล้วกับที่เป็นสนามบินที่ได้รับรางวัล
ได้รับรางวัลเยอะมาก
เขาจะติดอันดับ top สิบ top ห้ามาตลอด
และด้านหลังที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็คือ The Jewel เอ
The Jewel The Jewel
อเป็นน้ำตกที่ว่ากันว่าเป็นฝีมือมนุษย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก สิงคโปร์ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนเป็นประเทศเกาะเล็กๆ แต่มันมีอะไรให้น่าค้นหาเยอะมาก การมาเที่ยวสิงคโปร์เนี่ยจริงๆ ระยะเวลาน้อยนิดเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ
คือเรายังกินไม่ทั่วเลยนะ
ใช่
ของกินเยอะมาก แล้วจุดถ่ายรูปเช็คอินก็เยอะมากๆเราก็พยายามเลือกไฮไลท์ที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เราจะทำได้
อ่า ใช่ ก็เอาเป็นว่าทริปนี้นะคะ
เออ
เราก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ และเชื่อว่าเดี๋ยวเราจะได้เดินทางมาอีกอย่างแน่นอน
นะติดตามการเดินทางของอ้วนผอมได้ในทริปต่อไป
ใช่ค่ะ
และอย่าลืมนะครับ YouTube Channel อ้วนผอมจอมเที่ยวอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์
Subscribe กดไลค์กดแชร์
กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เรายังคงเดินทางท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องไม่มีหยุดยั้งค่ะ เพราะการท่องเที่ยวคือชีวิตของพวกเรานั่นเองอ่า
อ่า
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ bye bye จากสิงคโปร์แล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เฮ้